สวัสดีครับ ผมปกรณ์บุพศิรินะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตุ๊กตาไก่ล่อนะครับ หรือไก่ยางล่อไก่นะครับผม รุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะครับ มาดูว่า รุ่นใหม่ปรับปรุงตรงไหนบ้างนะครับ จุดแรกที่เราปรับปรุงนะครับก็คือ ลำตัวไก่นะครับ ตั้งแต่คอลงมานะครับผม หน้าอกนะครับขาตรงส่วนนี้ เปลี่ยนเป็นผ้ายีนนะครับ ผ้ายีนยืดนะครับ แต่ก่อนเราใช้ผ้าขนนะครับ มันจะบางไปนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นผ้ายีนอย่างดีครับผ้ายีนยืดนะครับ ตราม้าคู่นะครับ เป็นผ้ายีนเกรด A นะครับ มันจะนิ่มนะครับ แล้วมันเรื่องเหนียวเหนียวขึ้นนะครับ ทรงคอมันจะสวยงามนะครับ ใช้ไปนานมันจะไม่เสียทรงนะครับ คอมันจะไม่ตกนะครับ ทรงนี้ทรงมันจะสวยครับ แล้วก็มันจะทนทานขึ้นด้วยนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ ตรงหน้าไก่ก็ยังเป็นหน้าซิลิโคนเหมือนเดิมนะครับ หน้าไก่นี้เป็นหน้าไก่ ถอดแบบมาจากพิมพ์หน้าไก่จริงๆนะครับ ขนาดเท่าไก่จริงๆนะครับ เพราะว่าเราใช้แม่พิมพ์นี้เราใช้หัวไก่จริงมาทำนะครับ หน้าไก่นี้เป็นสีแดง สีแดงนี้เราจะไม่ได้พ่นสีนะครับ เหมือนยางทั่วไปนะครับ อันนี้คือเนื้อยางซิลิโคน เนื้อยางซิลิโคนสีแดงเองเลยนะครับ แล้วก็ปากนี่ก็เราแยกสีกันชัดเจนครับ แต่ว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ จิกไปสีไม่หลุดลอกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ในเนื้อยาง เราผสมเราฝังผ้าไว้ในเนื้อยางนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ รอบหัวเลยเพื่อป้องกันการฉีกขาดง่ายนะครับ ไม่ให้ฉีกขาดนะครับนะครับ ดูนะครับนิ่มนะครับ นิ่มแต่ว่าไม่ฉีกขาดง่ายนะครับ ข้างในมันเป็นผ้าฝังอยู่นะครับ มันเลยอย่างหนึ่งเรา เย็บติดกับ สร้อยคอกับคอไก่ครับ เราต้องเย็บเนื้อยางที่มีผ้าอยู่ ให้ติดกับส่วนของคอไก่ลงมาด้วยนะครับผม แล้วก็ตาไก่นะครับเป็นตาแก้วนะครับ แวววาวนะครับ คล้ายตาไก่จริงนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือขนนะครับ ขนนี้ก็เป็นขนเทียมนะครับ ผมเพื่อนๆถามว่าขนเป็นทำจากอะไรครับ เป็นขนเทียม ขนผ้าขนสัตว์เทียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอสร้อยหลังนะครับ จิกตีได้นะครับ ไก่จิกตีได้นะครับ ผมสร้อยคอสร้อยหลังครับ จิกตีได้นะครับ ไม่หลุดง่ายนะครับ ข้างในขนนะเราจะทากาวยางนะครับ กาวยางเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมันหลุดง่ายนะครับ รุ่นนี้คือจะไม่ค่อยหลุดง่ายนะครับ ใช้ไปนานครับกว่าจะหลุดนะครับ ผม ตรงสร้อยคอสร้อยหลังครับจิกได้หมดนะครับ ผม แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ปีกกับหางนะครับ ก็ยังเป็น ทำจากผ้าเหมือนกันนะครับ ผ้าแล้วก็ฟองน้ำข้างในนะครับ เพื่อพยุงทรงนะครับ ไก่จะจิกจะเตะได้หมดนะครับ ตรงหางนะครับ นิ่มนะครับ ไม่ว่าจะจิกเตะนะครับยังไงครับ มันก็จะคืนรูปมาเป็นแบบเดิมนะครับ ปีกอ้านะครับ ไม่ว่าจะจิกจะเตะปีกหางก็จะคืนรูปมาเหมือนมันมาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ แล้วก็ข้างในตัวไก่นะครับ เรามาดูข้างในตัวไก่ เป็นใยสังเคราะห์นะครับใยสังเคราะห์ที่ เราใช้ยัดหมอนนะครับ เหมือนกับ หมอนที่เรานอนนะครับ ข้างในก็เป็นใยสังเคราะห์นะครับ ไก่มันเตะได้นะครับ นิ่มนะครับ นิ่มแล้วก็ ปลอดภัยนะครับสำหรับไก่นะครับ ไม่เจ็บแข้งเจ็บขานะครับ แขวนนี่ก็ มีเชือกแขวนให้พร้อมใช้งานนะครับ เพื่อนๆถามว่ามันจะหลุดไหมหูนะครับ หูที่แขวนครับ ไม่หลุดนะครับ เพราะว่าเชือกที่เรามัดมัดจากด้านนอกนะครับ มัดจากด้านนอกนะครับ ไม่หลุดง่ายครับ ไม่หลุดเลยล่ะ แล้วก็ส่วนตะขอนะครับ เชือกนะครับ เราแขวนแถมให้นะครับพร้อมใช้งานนะครับ ตะขอถอดง่ายนะครับ เชือกนี้ก็แขวนไว้ที่ซุ้มไก่นะครับ เวลาเราจะจับล่อนะครับ หรือว่าเราจะแขวนนะครับ เราก็แค่เอาเชือกนะครับ ไปคล้องใส่กับตะขอนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ มีหลายสีนะครับ มีทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ ห้าสีนะครับ แล้วก็ มีสีดำอีกสีหนึ่งนะครับ เป็น6สีนะครับผม ใช้ดีทุกสีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางด้านหลังผมเลยนะครับ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับผม เบอร์โทรนอกจากเป็นเบอร์โทรแล้วยังเป็นแบบ พร้อมเพย์นะครับ ชื่อของปกรณ์โบสิรินะครับ เจ้าของบัญชีนะครับ สามารถชำระได้เลยนะครับผม แล้วก็มีเพจก็เพจไก่ย่างตุ๊กตานะครับของปกรณ์รถตดนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีช่องทางอีกใน Shopee หรือ Lazada นะครับ ร้านค้าปกรณ์รถตดนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อไปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ